โอเคก็สวัสดีด้วยครับ นี่ก็ อยู่ในเกม Goat Simulator นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ตีสองห้าสิบห้า กำลังจะตีสามผมก็ มาเล่นให้ดูกัน อืม เห็นแบบ นี่ใช่ไหมอ่าเนี่ย อ่าหนึ่งก็เนี่ย ยังไม่ทำอะไรไม่หมดเลย เริ่มเลยครับ โอเค เฟรมตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่า โคตรกราก บอกเลย กระดกลิ้นไม่เป็น ทำยังไงดี เสียงเบาก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะตอนนี้มันดึกแล้วเขา ข้างห้องเขานอนกันครับ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายมาหมดครับ ขอโทษจริงๆไม่เหมือนตอนเช้า หัวเราะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ render ทิ้งไว้ก็อัพทิ้งไว้ก็จะหลับ เจ็บหัว ก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะลงสัก หกเจ็ดคลิปนะครับ พรุ่งนี้ก็อีก ครั้งหนึ่ง สองสามคลิป ก็ render ทิ้งไว้ก็วางไว้เหมือนเดิม แต่เดี๋ยวนะ มันค้างวะเนี่ย เออ มันค้าง ก็คอมผมมันจะกลางหน่อย อ่ะ มันก็กระตุกนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว แลนนี่อะไรวะ ไมโครเวฟ ดูสายแทงครับ อืม magic magician hunter ไมโครเวฟ no card นี่อะไรผมอ่านไม่เป็นอ่ะ เราไปตัวนี้ดูเลย อ่า นะ อะไรนะแค่ชนก็ได้พี่ นะ เอ้า ล้มได้ไงเนี่ย เอ้า โอเค ไปหาอะไรเล่นเดี๋ยว โอ๊ย โอ้ โอ้ เอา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  แล้วมึงอะไรเนี่ย เออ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  สัตว์ อุ้ยโอ้โหปิวเลย กลับมาเต้นต่อเลยนะ ตัวอะไรไม่รู้ เอ๊เห็นว่ามีตัวอะไรเลย อืม ความเวลความเวล อือฮึเจอท่าเจอท่า หลับไปหลับไป อืมอืมอืม อืม โอเค ก็ไม่มีอะไรละ จะไปดูอันใหม่ ให้นะ ก็แต่ละคน มันจะ มันก็อยากเห็นอะไร นินจาเต่าครับ <laughs> นินจาเต่า อืม ผมเรนเดอร์ไว้ผมก็จะหลับแล้ว จุดหัวครับ โอเค เปิดละ โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูนินจาเต่ากันดีกว่า ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง ดิ่งดิ่งเฮ้ย ปลาไม่กินเหยื่อ ดิ่งดิ่ง เจอ อีกนาน โอเคครับมาถึงแล้ว อ้าว เกมเฮีย อุ๊ยอ้าวอ้าวอ้าวสัตว์ โดนครับโดนครับโดนครับ เฮ้ย เห็นป้า เอ้ยอีป้า อ้ออ้อ ป้ามึงสัตว์ อืมอ่ะ โอ้ เออ ลบไป อู้ อุ้ยอ้าว เออ โอเค เออ นะ จะเห็นอะไรไหมครับ ดูหน้าดูหน้า ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูหน้า โอ้ อีกตายหมด โกพ่อ เอาเอาเอา เอาเอาสะดุดอะไรวะเนี่ย
Damn hoodlum goats. I'll get.
เฮ้ยกี้กูทำอะไรวะ ตะกี้ทำอะไรวะ จู่ก็ทำได้เฉย อ๋อ ไปด้วยนินจาเต่าเกียน โอเค ว่าไงลุง อ้าวเอออ้าวอ้าวแล้วมึงนั่งอะไรเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าวลุง นั่งเก้าอี้รุ่นอะไรเนี่ย อ๋อ อ้าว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  อ้าวกูไม่เกี่ยวนะ ใครทำกันไม่รู้อ้าวอ้าว ไอ้เหี้ยดูท่า เจอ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 อ้าวอ้าว What the อ่า อ้าว มีสปาแป๊บอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเรามาสนุกเลย อันนั้นเดี๋ยวไปเนี่ย อ่ะอ่ะ เดี๋ยวไปเสร็จก็ไปสนุกสนุกแล้วผมจะแค่อีกเกมละ เจอเย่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  เย่ เย่ อ๋อ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เอา เอา อืมก็มันตกเลยตรงนี้คิดตกตรงนู้นเนี่ย ใครๆก็ต้องจ้องมองแล้วก็เต้นเซิง เย่เย่เย่ อ้าว อ้าว อีกที เจอเจอ ดูหน้าเขา คุยต่อ ผิวสด โอเคสำหรับนี้ก็ขอจบก่อนครับก็ จะนอนละเอ้ยจะไปแค่อย่างอื่นต่อละ โอเคครับสวัสดีครับ